เราสามารถรับสมัครได้เลยรับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็มก็ไม่ต้องไปเกณฑ์
ผมขอพูดถึงเรื่องการเกณฑ์ทหาร รัฐบาลเพื่อไทยมีความตั้งใจจะเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารให้เป็นระบบสมัครใจ
จริงๆกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะเพราะคนที่สมัครใจมาเป็นมันมีความพร้อมจะได้ทหารที่ดีไอ้เกณฑ์นี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากได้หรอกทีนี้ได้คนสมัครใจเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ถึงจะ เกณฑ์แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ยินดีจะปรับลดถ้ายอดมันเยอะไปเขามาดูแล้วเขาก็ปรับลดลงได้แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขา ทหารนี่ การจะยกเลิกเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปคุยกันแล้วก็พบว่ากองทัพเขาคิดมานานอยู่แล้วเขาก็ทำมาเป็นขั้นตอน เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากให้เร็ว ให้ทันกับสังคมต้องการเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องกำกับสนับสนุนเขา ก็ไปได้ เพราะฉะนั้นไม่หนักใจคำว่าเมษายนปีหน้าคือทหารเกณฑ์ คือทหารเกณฑ์เขาจะเลือกเดือนเมษาใช่ไหมเรามาทำเดือนนี้คือเดือนนี้ก็ทำได้เลยนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางปลัดท่านปลัดท่านก็ บอกศึกษาเรื่องนี้ไปแล้ว เราสามารถรับสมัครได้เลย รับสมัครได้เลยพอไปถึงเมษาปั๊บเกิดคนสมัครเต็ม ก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ อันนี้ทำได้แต่ว่าไอ้ปรับลดกำลังพลที่หมายถึงนั่นคือ ปรับโครงสร้างกองทัพ ไอ้ที่เราชอบพูดว่านายพลเยอะไปอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่เท่าที่ผมดูเขาก็มีทำเป็น step step แล้วก็มีเป้าหมายว่าปี 70 เนี่ย ขนาดกองทัพจะเปลี่ยน จำนวน นายพลก็จะเปลี่ยนเยอะ เพราะนั้น อันนั้นคือกองทัพเขาตั้งใจจะทำและมีแผนแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ย ทางรัฐมนตรีเองจะต้องช่วยทางกองทัพให้ไปสู่เป้าหมายนั้น ข้อเท็จจริงแล้วที่เราต้องยอมรับ สังคมต้องยอมรับว่าหนึ่งต้องมีทหารสองทหารเขาก็มีกำลังที่เขาประเมินแล้วว่าศักยภาพกองทัพเนี่ยจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่ เราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของกองทัพก็ไม่ได้ ทีนี้เมื่อกองทัพก็มีเป้าหมายว่าต้องมีทหารเกณฑ์ประมาณนี้ นะสมมติว่าจะเป็น 90,000 แสนโดยประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เพราะนั้นทำยังไงจะได้จำนวนนี้ ก็เปิดรับสมัครก่อน
เพิ่มเงินเดือนไง
อันนั้นอีกทางหนึ่งคือการที่เราจะรับสมัครคนให้ได้เยอะนี่ จริงๆกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะ เพราะคนที่สมัครใจมาเป็นมันมีความพร้อม จะได้ทหารที่ดีไอ้เกณฑ์นี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากได้หรอก ทีนี้ ได้คนสมัครใจเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ถึงจะ เกณฑ์แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ ยินดีจะปรับลด ถ้ายอดมันเยอะไปเขามาดูแล้วเขาก็ปรับลดลงได้แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขาเมื่อลดลงแล้วเนี่ย ก็รับสมัคร เข้าเป้ามันก็ใกล้เป้าขึ้น
ได้ให้นโยบายเขาว่าพลทหารที่ไปประจำ นาน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นบริหารบริการเนี่ยต้องลดลงได้พูดถึงตรงนี้
โอ้นี้ก็คุยกันว่าการที่จะให้คนมาสมัครเยอะๆเราจะต้องสร้าง incentive คือแรงจูงใจ ในความคิดของผมนะผมก็คุยแลกเปลี่ยนกันว่าผมว่าต้องทำอยู่สองปรับ ปรับแรกก็คือปรับสวัสดิการเขา คนจะเข้ามาถ้าปรับสวัสดิการมันก็จูงใจใช่ไหมครับ สองก็ปรับทัศนคติ ทัศนคติที่สังคม ยังมีทัศนคติเชิงลบ กับทหารเกณฑ์อยู่คือ ผู้ปกครองอ่ะ ยังติดภาพเดิมๆว่า ระบบการฝึกมัน ทารุณโหดร้าย
ยังไม่ตาย
เด็กเจ็บเด็กตายอะไรเงี้ย ไอ้อย่างนี้เราต้องปรับความเชื่อเขาจริงๆมันมีเคสไม่มาก แต่ว่ามันเป็นข่าวเยอะ ก็ปรับอันนี้คือปรับ อันที่สองนี่ผมว่ายังมีความเชื่อว่า ผู้ปกครองโดยเฉพาะคนชาวบ้านต่างจังหวัด ว่าลูกเขามาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย ได้เงินเดือนจริงแต่ว่ารับจริงไม่ใช่ ไม่ถึง อันนี้เราก็ต้องพูดให้ชัดว่า เด็กที่มาเป็นทหารเกณฑ์ต่อไปนี้ ได้รับเงินเดือนจริง หักก็หักที่อธิบายได้เท่าที่จำเป็น เมื่อวานทางกองทัพเขาพูดกับผมถึงขนาดว่า ต่อไประบบจ่ายเงินเดือนทหารเกณฑ์เนี่ย อาจจะจ่ายตรงเข้าบัญชี
ใช่ทุกวันนี้เขาโอนเข้าบัญชี
เขาอาจจะทำแบบนั้นซึ่งมันก็จะทำให้โปร่งใส
ก็ทำแล้ว
เอาแล้วทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะทำอยู่แล้วเขาทำอยู่แล้วเขาจะให้โปร่งใสยิ่งขึ้น ผมว่าถ้าปรับทัศนคติสองอย่าง แล้วก็ ปรับสวัสดิการด้วย คนจะสมัครเยอะ ถ้าสมัครเยอะเนี่ย ดีไม่ดีเกินจำนวนด้วยไม่ต้องเกณฑ์อยู่แล้วผมก็คุยกับทางทหาร ทุกเหล่าทัพหลายกลุ่ม เราคุยทุกวัน นัดกันทานข้าวบ้างนอกรอบบ้างอะไรบ้างเนี่ย ประมวลแล้วก็ ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดี ทำให้มีกำลังใจทำงาน แล้ว
ได้มีการสะท้อนปัญหาอะไรฝากถึงท่านรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นฝ่ายพลเรือนเข้ามาดู
ก็ ไม่ได้สะท้อนอะไรหรอกแต่ว่าเราได้เห็นสัญญาณว่าทางกองทัพเอง ก็ เปิดใจกว้าง ที่จะรับพลเรือน ผมก็จับได้ว่า ถ้าเราเข้าใจเขา แล้วเราก็ชัดเจน ว่าแนวปฏิบัติชัดเจนนโยบายชัดเจน แล้วก็เขาเชื่อมั่นว่าเราทำเพื่อชาติจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าทหารไม่มีปัญหา
ตอนนี้ก็ไม่ได้ลำบากใจอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ลำบากใจแต่ก็ไม่ถึงว่าต้องประมาท นะ
ไม่ประมาทนี่คือยังไงคะ
ประมาท
ก็ประมาทก็หมายความว่าเราไปบริหารอย่างไม่ต้องไปคิดไปเตรียมไปอ่านเราจะไปชิวๆเกินไปไม่ใช่
นึกว่าจะกลัวประมาทเพราะเรามีบทเรียนมาแล้วสองครั้งสำหรับไทยรักไทยกับเพื่อไทยอะ
อ๋อไอ้อย่างนั้นไม่คิดหรอกครับ ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนั้นเป็นประเด็นที่ต้องมาคิด ประมาทคือเราไปคิดว่าเราชำนาญแล้วรู้ดีแล้ว ไอ้อย่างนั้นคือประมาท รู้ดีแล้วทำอะไรก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอะไรไหมอันนี้คือต้องระวังอยู่